ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างต้าจะมาแนะนำการตัดทรงนักเรียนที่เข้าใจง่ายที่สุดและง่ายที่สุดนะครับผม step แรกนะครับเราก็จะ ขึ้นฐานทรงนะครับ กรอบทรงของทรงนักเรียนนะครับ วางปัตตาเลี่ยนในลักษณะครึ่งฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ แล้วก็ไถเปิดแนวเส้นนะครับ ได้ครึ่งศีรษะนะครับผมก็จะไถเปิดแนวเส้นนะครับ ของทรงนักเรียนแนวเส้นก็จะอยู่ประมาณคิ้วนะครับ ไถ เปิดแนวเส้นให้รอบศีรษะนะครับ การที่จะทำให้ทรงนักเรียนเนี่ย ดูง่ายนะครับ เราจะไถครึ่งฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ โดยการวางปัตตาเลี่ยนในลักษณะนี้เนี่ยจากนั้นก็ไถครึ่งหน้าฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ เพื่อทำให้ขอบน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ เมื่อเรามองดีๆนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า ขอบของทรงนักเรียนเนี่ย เกิดน้อยมากๆนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะวางในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ขอบเนี่ยเกิดน้อยนะครับ เราก็จะตัดทรงนักเรียนได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็จะปรับฟันเป็น 0.5 นะครับ แล้วก็ไถ เก็บรายละเอียดของขอบทรง ไถย้ำๆ เก็บขอบทรงนะครับ ไถย้ำๆเก็บขอบทรงให้เท่าๆกัน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ไถ เผยแบบนี้นะครับ ไถเผย ไถย้อนเส้นผมนะครับ และก็เผยหน้าฟันปัตตาเลี่ยนแบบนี้นะครับผม ก็จะทำให้ขอบของทรงนักเรียนเนี่ยเกิดน้อยนะครับ และก็ทำการลบขอบไปด้วยในตัวนั่นเองนะครับผม เราก็ไถ ย้ำๆนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับผม เราก็จะไถ ย้อนนะครับในส่วนนี้นะครับ ไถย้ำๆนะครับ ให้รอบศีรษะนะครับแบบนี้เลยนะครับผม ผมด้านบนเนี่ย เราจะใช้เบอร์ 1.5 นะครับ ปรับฟันลงมาเป็นเบอร์ 2 นะครับ ไถจากด้านหลังนะครับ ย้อนขึ้นมาด้านหน้านะครับ ประมาณ กึ่งกลางของศีรษะนะ เห็นไหมครับว่าผมด้านหน้านะครับ เราจะเก็บไว้นะครับผม เราจะยังไม่เอาออกนะครับ เราจะไถ แค่ด้านหลังขึ้นมาตรงกลางแล้วก็เผยหน้าออกนะครับ โดยที่เราจะเหลือผมด้านหน้าไว้เพื่อเก็บด้วยหวีนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับก็จะทำให้การตัดทรงนักเรียนเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็สามารถตัดได้นะครับ ไถ ลอยนะครับผมไถจากด้านหลังนะครับ แล้วก็ลอยนะครับ ตรงกลางแล้วก็ลอยขึ้นมานะครับ การใช้ฟันรองก็จะทำให้ง่ายนะครับ กว่าการใช้หวีนะครับสำหรับนักเรียนช่างใหม่เนี่ยก็จะง่ายและเร็วนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใช้หวีเก็บ รายละเอียดรอยเชื่อมของขอบทรงนะครับผมที่เราเปิด ด้วยเบอร์0นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้หวี ใหญ่นะครับ เก็บรอยเชื่อม ของขอบทรงให้รอบศีรษะเลยนะครับ สอดปาด สอดปาดนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆขยับนะครับไปทีละสเต็ปนะครับ เพื่อเก็บ ขอบนะครับให้รอบศีรษะให้ทรงมีความ ขาวนวลกลืนมีความ smooth นะครับ หวีใหญ่นะครับก็เทียบเท่ากับเบอร์1นั่นเองนะครับ สอดแล้วปาดนะครับ สอดแล้วปาดนะครับ แบบนี้นะครับผมให้รอบศีรษะนะครับ การวางหวีนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับทรงนักเรียนเนี่ยช่างใหม่ก็อาจจะ ตัดยากนะครับผมแต่ถ้าใช้วิธีนี้นะครับ รับรองว่าตัดได้ง่ายนะครับ และเร็วขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับ เก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับผม และก็ผมด้านหน้านะครับที่เราเหลือไว้นะครับ เราก็จะใช้หวีเนี่ยแหละครับเป็นตัวแต่งเก็บผมด้านหน้าให้เข้าทรงนะครับ ด้วยการใช้หวีใหญ่นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้หวีเก็บนะครับให้ละเอียดนะครับผม เก็บให้รอบนะครับ เก็บย้ำไปหลายๆรอบนะครับ เพื่อให้เส้นผมด้านข้างเนี่ยเท่ากันนะครับ เท่ากันทุกเส้นนั่นเองนะครับผม ด้านซ้ายและด้านขวานะครับมีความ เป็นขอบไหมนะครับมีความดำนะครับไหมนะครับมีความขาวนวลกลืนหรือยังนะครับเราสามารถที่จะ ดูกระจกนะครับเพื่อให้เห็นได้นะครับ ไถสอดแล้วปาดสอดหวีแล้วก็ปาดนั่นเองนะครับผม ข้างหน้าเราก็จะวางหวีลอยในลักษณะนี้นะครับจากนั้นตรงไหนที่มีรอยดำจุดดำนะครับที่หวีใหญ่เข้ายากนะครับเราจะใช้หวีเล็กในการสอดปาดนะครับ เราจะใช้ ตัวมุมของปัตตาเลี่ยนนะครับในการกินเส้นผมนะครับผมถ้าเรากินเต็มใบเนี่ยแน่นอนนะครับอาจจะมีหลุดไปกินส่วนอื่นนะครับหรืออาจจะแหว่งได้นะครับ เราใช้มุมนะครับของปัตตาเลี่ยนนั่นเองนะครับผม ใช้เบอร์ 0.5 นะครับ ไถ เก็บความนวลนะครับตรงรอยเชื่อมนะตรงไหนที่ยังไม่เชื่อมกันดีนะครับเราก็ไถเก็บแบบนี้เลยนะครับ ไถ ลอยนะครับเผยหน้าของปัตตาเลี่ยนแบบนี้นั่นเองนะครับไถเผยหน้าของปัตตาเลี่ยนแบบนี้ เราก็ไถเชื่อมนะครับไถเผยนะครับ เราก็จะ มาเก็บผมด้านล่างนะครับผมด้านล่างเป็นส่วนที่ช่างตัดผมใหม่หลายคนเนี่ยเก็บไม่ค่อยละเอียดนะครับสำหรับผมด้านล่างนะครับวันนี้ช่างตาก็จะมีเทคนิคนะครับ มาให้ด้วยนะครับบางทีเราอาจจะไถ ไม่ย้ำนะครับไม่ซ้ำนะครับก็จะทำให้ เส้นผมเนี่ยยังดูเป็นด่างๆดูไม่ เกรียน สม่ำเสมอกันนั่นเองนะครับผม เราก็จะไถ ย้ำๆนะครับไถให้รอบเลยนะครับผม ไถด้วยฟันเปล่าปัตตาเลี่ยนนะครับไถย้ำๆไถให้รอบนะครับ แล้วก็ดึงหนัง นะครับให้ตึงๆแล้วก็ไถนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเก็บละเอียดนะครับผมเพื่อไม่ให้ทรงนักเรียนเนี่ยดูมีความเป็นด่างนะครับของเส้นผม เราก็จะมาใช้กันขอบ 5017 นะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ โดยการลากลงมาแบบนี้นะครับ แต่การใช้กันขอบนะครับเราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ากันขอบบางร้านเนี่ยก็จะกันลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความสากนะครับ แต่ของช่างต้านะครับรับคมแล้ว แต่งฟันเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถที่จะลากแบบนี้ได้นะครับผม ฟันก็จะ smooth นะครับ ไม่มีการกินเนื้อแน่นอนนะครับผม อันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ปัตเตอร์เลียนนะครับผมรับคมแล้วก็กันขอบรับคมนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะอุดหนุนช่างต้าได้นะครับผม ซอยบางนะครับ ตรง รอยเชื่อมนะครับของเส้นผมนะครับ ซอยบางนะครับ เพื่อให้เส้นผมมีความกลมกลืนกันสม่ำเสมอนะครับผม นี่นะครับ เก็บรายละเอียดผมด้านหน้านะครับไม่ให้ดูสั้น จนเกินไปนะครับผมก็จะได้ทรง นักเรียนง่ายเร็วนะครับผม แบบมาตรฐาน นักเรียนไทยสายเกรียนนะครับผม3ด้านแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าขาวจั๊วะเกรียนเกรียนแบบนี้เลยนะครับผมทรงที่เป็นมาตรฐานของนักเรียนไทยนั่นเองนะครับ และถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่างต้าในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับ สั่งซื้ออุปกรณ์ตัดผมนะครับ กับร้านช่างต้าได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับดีๆออกมาให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ